ครับ แคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ ก็คืออักขระล้านนานะครับ แต่สำเนียงก๋านอู้นั้นมันก็อาจจะผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ ทีนี้มาเถิงบ่าเดี่ยวเนี่ยมันผ่านมาอยู่ 10 เจ้น 20 เจ้น 10 รุ่น 20 รุ่นแล้วนะครับ มันภาษาล้านนาตี้เปิ้นถ่ายทอดมาต๋ามเผ่าพันธุ์ของเปิ้นนะ ก็บ่าเดี่ยวนี่มันโฮะกั๋นหมดแล้วนะครับ มันผสมปนเปกั๋นไปหมดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังเขียนกั๋นเหมือนกั๋นอยู่นะครับ กำภาษาล้านนานะ หันก่อ ตี้เฮาไปหันบ่าเดี่ยวเนี่ย มันมีบางกำนะตี้เปิ้นเขียนแตกต่างกั๋นไปนะครับ ก็เฮาจะไปฟั่งว่าเด้อนะครับ ว่าอันนี้มันผิด อันนี้มันถูก เฮาไปทึกทักนะ เฮามาวิเคราะห์ต๋ามหลักภาษาล้านนากั๋นไปก่อนเลยนะครับ หรือมีเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ ตี้มันเป๋นใบลานปั๊บสานะ เฮาก็มาเปี้ยมาตี๋แยงหื้อกั๋นผ่อได้นะครับ ก็มันเป๋นจะใดก็ว่ากั๋นไปนะครับ อันวันนี้เฮาจะมาวิเคราะห์กำว่า ก็มีนะครับ ก็มี แบบอี้ก็มี ก็มีนะครับ ก็มี หรืออันภาษาล้านนาว่านะ ก็มีนะ มันเปิ้นเขียนเอาตั๋วกะมาเขียนแล้วอ่านก้อนั่นน่ะ ก็มีนั่นน่ะ ก็มีอะ แต่เปิ้นอ่านว่าก่อมีนะครับ <laughs> มันบ่ใจ้เปิ้นเอาตั๋วกะเขียนนะครับ ตั๋วกะมันก่อ หันก่อ อันถ้ามันเอาเฮาออกเสียงเอกแล้วมันตั๋วมันจะต้องเสียงอัน อย่างอี้ลูกครับ หันก่อ อันก่อ หันก่อ ก่อ เฮาจะหื้อออกเสียงก่อเสียงเอกเนี่ย มันต้องตั๋วนี้ก่อ เพราะแต่โบราณเปิ้นบ่มีนะ อันนี้มันเป๋นก่อ ก่อเนื้อก่อตั๋ว ก่อ อันกำว่าได้ก่อ เป๋นกำถามไป เปิ้นจะใจ๊ไว้ ได้ก่อ ได้ก่อ มันจะต้องใจ๊อันนี้นะครับ ได้ หันก่อ ได้ก่อ มันเป๋นกำถามครับ ได้ก่อ หันก่อ อันกำว่าก่อมีนะ เปิ้นใจ๊ตั๋วกะเพนะครับ เปิ้นใจ๊ตั๋วกะเพ โบราณเปิ้นเขียนมาอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันก่อได้มีก่อ ได้ก่อ อันนี้เป๋นกำถาม แล้วก็ได้ก่อ อย่างหมู่นั้นน่ะ มันบ่ใจ้ก่อกำนั้นนะครับ อันก่อร่างสร้างตั๋วมันก็คือก่ออันนี้นะครับ หันก่อ มันก็โบราณเปิ้นใจ๊ตั๋วกะนะครับ เฮามาสะกดเลยแล้ว ก็มี หรือก่อมีนะ อ่านว่าก่อมี เขียนก็มีนะครับ เฮามาสะกดกำว่าก็เลยนะครับ เนี่ย มันตั๋วกะนะครับ ใส่ไม้ก๋อไปมันอ่านว่ากอนะครับ เฮาจะออกเสียงอันนั้น เฮาก็เหยาะใส่เข้าไปนะครับ เหยาะ ใส่ไม้เหยาะเข้าไป ออกเสียงโทนะ ก้อ หันก่อ ได้เลยไหม ก้อ อันนี้กำว่าก้อ แต่อ่านจริงๆ แล้วมันอ่านว่าก่อนะครับ หันก่อ ก่อ อันโบราณมันเขียนมาอย่างอี้แหละครับ อย่างนี้ได้ครับ มันก็ อันเนี้ยเปิ้นอ่านว่าก่อมีนะครับ มันก็เขียนว่าก้อมี แต่อ่านออกเสียงเป๋นก่อมีนะ ก่อมีนะครับ มีก็มีธรรมดาเนี่ย ตั๋วมะนะครับ หันก่อ หันก่อ ก็มี หันก่อ อันเปิ้นบอกว่า ไอ้กำว่า ไอ้กำว่าก้อเนี่ย มันเปิ้นบอกว่าหื้อมันเป๋นตั๋วพิเศษเหีย บอกว่าเปิ้นจะเอาไอ้ เปิ้นบ่เขียนยาวอย่างอี้แล้วครับ เปิ้นก็เอา เปิ้นเอาไม้เหยาะออกไปนะครับ ไม้อันกะกั๋นย้อนนี่ออกไปนะครับ เปิ้นจะใส่ไม้ก๋างมนนี่ตั๋วเดียวแล้วครับ หันก่อ <laughs> เต้าอี้แล้วครับ มาปะโบราณเปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ ยุคแรกๆ เปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะ ก้อเนี่ย เปิ้นเขียนกำว่าก้อ แต่อ่านออกเสียงว่าก่อมีนะครับ <laughs> อย่างเงี้ย คือจะใดล่ะครับ เปิ้นเขียนไว้อี้นะครับ เปิ้นบ่ใจ้เอาตั๋วกะเขียนนะครับ อันนั้นมันเป๋นก่อสร้างนะครับ ได้ก่อ ก่อสร้าง ก่ออะหยังนั้นมันว่า ก่ออิฐ ก่อปูนนะ มันอันนั้นก่อ ไอ้กำว่ากะนะครับ หันก่อ อันนี้มันก็มี มันเป๋นกำบุพบทหรอกครับ หันก่อ ก็โบราณเปิ้นเขียนมาอย่างอี้แล้วครับ ทีนี้มันตั๋วตี้สองแล้วครับ เปิ้นบอกว่ายุคหลังๆ ต่อมา โบราณยุคหลังต่อมา เปิ้นบอกเอาผสมกั๋นเนี่ย มันตั๋วพิเศษเนี่ย หื้อมันเป๋นตั๋วพิเศษเนี่ย เปิ้นก็บอกว่าเอาอย่างอี้เอามาผสมกั๋นนะครับ เอามะมาว่าซ้อนตังลุ่ม หันก่อ มะซ้อนตังลุ่มเนี่ย เสร็จแล้วไม้ก๋างมนนี่เปิ้นบ่มาตวยแล้ว เปิ้นใส่ไม้กี่ไปเลย หันก่อ อันนี้เปิ้นฮ้องว่า บ่ใจ้อ่านว่ากิมเนาะ <laughs> เป๋นตั๋วพิเศษของเปิ้นว่าอ่านว่าก่อมีนะครับ หันก่อ ก็อย่างอี้นะ หันก่อ ก็มาเขียนได้อยู่สองแบบอี้นะ ก่อมีนะครับ ก่อมีหรือก้อมีนะ <laughs> เขียนว่าก้อมี แต่อ่านว่าก่อมี มันก็อย่างอี้นะครับ มันเป๋นภาษาล้านนาเนาะครับ เปิ้นมาอย่างอี้ก็ว่ากั๋นไปอย่างอี้นะครับ ก็เนี่ยได้ละครับ โบราณเปิ้นเขียนมาอย่างอี้ครับ จะหื้อมันผิดแผกจากโบราณมันก็บ่ได้นะครับ อันมันก็บ่ยากนะครับ มันยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะ มันยากต๋อนนี้แหละครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮา มันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วลูกครับ ก็มันบ่ได้ใจ๊ในตางราชก๋านมาเมินแล้วนะครับ มันก็ บ่มีใผสนใจ๋ บ่ได้ใผเฮียนฮู้นะครับ มันคนเฮียนฮู้นะ มันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเฮาจะเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน้อยก็คือภาษาไตนะครับ เพราะว่าอันมันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นลูกครับ ก็ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนั้นนะ เก๊าเหง้ามันมีตี้อั้นนะครับ ผมเองผมใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ ตี้เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อปลายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยมาปริวรรตเขียนเป๋นภาษาล้านนาน่ะ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ ก็คือแบบตี้นึ่ง เปิ้นจะเอาไว้บันทึกเอกสารสำคัญสำคัญ หลักศิลาจารึกในโบราณนั่นนะครับ เปิ้นจะเอาอักษรไทยนะมาเทียบอักขระล้านนาเนี่ย เอามาทุกอักษรนะครับ ทุกไม้นะครับ ทุกเครื่องหมายนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อะหยังสะปะสะเปด เปิ้นเอามาหมดเนี่ย เฮาบ่ยุ่งแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮาเอาแค่แบบตี้สองก็ปอนะครับ แบบตี้สองเปิ้นบอกว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นบอกว่าหื้อเอาอักษรไทยน่ะมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู้นนะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยน่ะ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระ ก็คือมันของไทยของล้านนาเนี่ยมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น หรือมันบ่เหมือนกั๋นนั่นนะครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์หื้อมันหน้าต๋าออกไทยๆ ได้นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นท่านลองนึกว่าอันตี้เขียนมานั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ ท่านเห็นว่าเป๋นคอควายนะครับ หันก่อ อันนี้มันท่านต้องอ่านว่าเป๋นตั๋วกะนะครับ <laughs> อย่างเอี้ยนะ อันคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้เพราะเหตุนี้แหละครับ เพราะว่าเหตุนี้แหละมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ หน้าต๋ามันไทยๆ เหมือนกั๋นนะ แต่เวลาเฮาอ่านเฮาต้องนึกว่าเป๋นภาษาล้านนานะครับ มันอย่างเอี้ย มันสับสนกั๋นไปหมดนะครับ คนทั่วไปนั่นจะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู้นนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นกำนะ เฮามาอู้แค่แบบตี้สองก่อนนะครับ แบบตี้สองเอามาเทียบเลยนะ เอาตั๋วคอควายเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วกะเนี่ยหันก่อ อันนี้มันมาจากกำว่าก้อนะครับ ไม้เยาะนะครับ ไม้เยาะกับไม้ก๋อ หันก่อ เฮาก็เอาบูรณะกำศัพท์หื้อมันได้ เอาแค่เอาไม้เยาะมาก็ปอแล้วครับ มันก็เอา อันนี้มันตั๋วกะนะครับ ใส่ไม้เยาะมันก็อ่านว่าก้อนะครับ ตั๋วกะ หันก่อ กะใส่ไม้เยาะมันอ่านว่าก้อ เสียงโทปกตินะครับ หรือเฮาจะบูรณะกำศัพท์หื้อมันเป๋นไทยๆ นะครับ ก้อไทยอะครับ ก้อไทยก็อันตั๋วนี้แหละครับ ก้อไทย ตั๋วเนี้ย อันเอากอไก่เขียนมันใส่ไม้ไต่โค้เนี่ย มันอ่านว่าก้อ <laughs> อันนี้ก้อไทย อนุโลมนะครับ อนุโลมบูรณะกำศัพท์มาเป๋นก้อไทยนี่ได้ หันก่อ ก็มีนะครับ ก็มี มีนี่มันยากแล้ว ตั๋วมะก็มอม้า หันก่อ กี่ก็สระอี หันก่อ หันก่อ ได้เลย หันก่อ ก็มีนะครับ แต่เวลาอ่านจริงๆ แล้วในค่าว ในกะโลง ในอะหยังสะปะสะเปดตี้ผ่านมา มันต้องอ่านว่าก่อมีนะครับ <laughs> อย่างเงี้ย มันภาษาล้านนามันก็แปลกๆ ไปนะครับ หันก่อ อันตั๋วหลังเนาะ ตั๋วหลังมันก็อ่านว่าก็มีนะครับ ก็มี อันนี้มันเป๋นกำผสมนะครับ เฮาก็นึกว่ามันเหมือนตั๋วหน้านี่แหละ แต่เปิ้นเอามาผสมกั๋นบ่ได้นะครับ ก็ ก็นะครับ ก็ หันก่อ ตั๋วนี้ก็ก็นะครับ ก็บูรณะกำศัพท์มันเป๋นตั๋วอันไทยนะครับ ก็นะ อันนี้ก็มีนะครับ มีหางมะ ไม้กี่ ก็มี หันก่อ ได้เลยหันก่อ แต่เวลาอ่านท่านจะต้องอ่านว่าก่อมี <laughs> อย่างเงี้ยมันแปลกนะ ภาษาล้านนานะครับ หันก่อ อ่านบ่สามารถตี้หื้อคนอื่นทั่วไปมาอ่านได้นะครับ ในแบบตี้สองเนี่ยเปิ้นเอาไว้เพื่ออันภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะครับ มันสูญหายไปนะครับ เปิ้นก็เอาภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่นะครับ ไปปริวรรตแบ็กกลับไปเป๋นภาษาล้านนาตังบนปู๊น หันก่อ อย่างเอี้ยนะ อันนี้จุดประสงค์เปิ้นมีแค่นั้นนะครับ เปิ้นเอาเขียนไว้บ่หื้ออันภาษาล้านนาสูญหายไปเต้าอั้นนะครับ อันอย่างอื่นบ่มีนะครับ มีจุดประสงค์มันมีแค่นี้นะ คนทั่วไปจะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ แบบตี้สามปู๊น เปิ้นบอกหลักก๋าน เปิ้นบอกว่าฟังเสียงของภาษาล้านนาตังบนปู๊นนะ เปิ้นอ่านว่า ออกเสียงมาอย่างใดก็เขียนไปอย่างนั้นนะครับ ก็เปิ้นบอกว่า ก็มี หรือก่อมีนะครับ ก็ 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 อันนี้ก็ไทย หันก่อ ก็ไทย ก็ อันนี้ก็แล้วนะ ก็ไทย ก็มี อันนี้ก็มีไทย หันก่อ ก็มี ก็มี อันตั๋วหลังแล้ว ก็มี ก็ ก็มี ก็เอาไทยเขียนไปเลยนะครับ ก็มี หันก่อ ถึงแม้ว่าหลักก๋านของภาษาล้านนาเปิ้นก็อ่านว่า เวลาอ่านเปิ้นอ่าน เปิ้นเขียนว่าก็มีนะครับ แต่เวลาอ่านในค่าวในกะโลงเปิ้นอ่านว่าก่อมี <laughs> อย่างเอี้ยมันก็สุดแล้วแต่นะครับ มันเป๋นลูกเล่นของในภาษาล้านนานะ เปิ้นมีอย่างอี้ เปิ้นเขียนมาอย่างอี้ตั้งแต่โบราณนั่นนะครับ ออกเสียงว่าก่อมีนะครับ เขียนว่าก็มีนะครับ อ่านว่าก่อมีนะครับ ก็อย่างอี้นะครับ หันก่อ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบนี่นะ กำแรกมันเขียนแบบแยกกั๋นนะครับ เขียนแต่ละตั๋วแต่ละตั๋ว ก๋านรุ่นหลังๆ มาเปิ้นเอาผสมกั๋นมันเป๋นตั๋วพิเศษเนี่ย เปิ้นเขียนได้อย่างอี้นะฮะ บ่ใจ้กิมนะครับ ก่อมีนะครับ ก็มีหรือก่อมีนะครับ หันก่อ ก็มีอยู่แบบนี้แหละครับ ภาษาล้านนานะครับ ก็หื้อต้านไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ